ครับ ท่านต่อไปเลยนะครับขอเชิญป้าแตนด้วยนะครับขอเชิญป้าแตน นะครับพูดเลยครับ ครับ
ประเคนผ้าป่าก่อนนะคะ
ครับ ขอเรียนเชิญนะครับแม่นกน้อยมีชัยโยนะครับประเคนต้นต่อไปเลยนะครับ ท่านต่อไปนะครับขอเรียนเชิญต่อเลยนะครับคุณแม่วันธนานะครับขอเรียนเชิญเลยครับธรรมดาเรียกพี่แต่เข้าพิธีการขอเรียกแม่นะครับ จะได้ดูสาวขึ้นนะครับ ขอท่านเดินทางนี้นะครับ ท่านต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับเป็นตัวแทนหมู่บ้านเนาะกับเรียนเชิญครับท่านผู้ใหญ่นะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ อยู่ไหมครับ นะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ ประเคนต้นนะครับแล้วก็คณะกรรมการนะครับรับต้นไปรับเงินนะครับแล้วเราจะได้ทำพิธีต่อยอดนะครับขอเรียนเชิญครับท่านต่อไปเลยครับขอเรียนเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่ประนอมฝากกดไลค์ให้ช่องด้วยนะคะ ถวายนะคะถวายเสร็จแล้วค่อย
คุณลุงต่อเลยก็ได้ครับ
ตัวแทนพี่น้อง FC ทั่วโลกนะคะ ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโคกสมอค่ะ ที่เห็นสีฟ้าๆที่ใส่มาทุกท่านนะคะเป็นคณะคุณครูจากโรงเรียนโคกสมอนะคะ
ถวายเสร็จแล้วคณะกรรมการก็จะนำไปทำแล้วก็จะเป็นการต่อยอดนะคะ
สาธ
สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ
สาธุ
อนุโมทาม
โมทามิ
ิ แล้วก็นับสตังค์นับปัจจัยกันต่อไปขอเชิญลุงพลนะคะ
เข้าสู่ช่วงของการต่อยอดนะคะ FC
จะมาต่อยอดนะคะ ต่อยอดบุญ
มาแล้วมาแล้วนะคะ
พระป่าสามัคคีกันในวันนี้นะคะ
FC นะคะ FC
ขอเชิญลุงพลและคณะทีมงานยูทูบเบอร์
นะคะ คุณตันหยงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าแตนด้วยนะคะ
FC ทั่วโลก สายบุญทั่วโลก นะครับที่อยากจะเห็น บุญครั้งนี้นะครับที่เราได้ตั้งจิตตั้งใจ
ก็เขาเรียกว่าได้เวลาที่จะต่อยอดแล้วนะคะ
ที่จะ นำเงินที่จะ นำมาชำระหนี้สงฆ์ ในครั้งนี้ ให้บรรลุ สิ่งที่เราตั้งใจมา แล้วก็ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับชาวบ้านโคกสมอ น้องอากาศด้วยนะครับถ้าอ่านชื่อ หมู่บ้านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้นำนะครับวันนี้ก็ต้อง
คุณย่า อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะคุณไลไลสาธุบุญด้วยค่ะ
กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ในฐานะที่เราเป็น แข ที่เดินทางมานะครับ กราบขอบพระคุณชาวบ้าน
คุณนิตยาช็อปสวัสดีค่ะ
ทุกๆระดับชั้นนะครับทุกท่าน
เสียงหายค่ะเดนโอ้เราปิดเสียงไว้เนาะ
ที่ให้เกียรติต้อนรับพวกเรานะครับสายบุญทั่วโลก
ขอโทษทีนะปิดเสียงไว้
และก็ได้นำปัจจัยมานะครับวันนี้เราจะมาทำการต่อยอด นะครับซึ่งมีผู้ใหญ่ใจดี อีกเยอะแยะมากมายหลายท่าน
ครับ
ที่รอการต่อยอดอยู่
ครับ
นะครับ
ก็ นะครับก็ที่ต้องขอบคุณนะครับคณะกรรมการนะครับกำลังเร่ง
มืดไหมคะ FC มืดหรือสว่าง
นับเงินนะครับเดี๋ยวเราจะได้ดูยอดนะครับยอดเมื่อเช้านี้นะครับในบัญชีอัพล่าสุด นะครับต้องเรียนเชิญผู้ใหญ่มาด้วยแล้วแหละนะครับ ฝากกล้องหน่อยได้ไหมครับฝากกล้องของผู้ใหญ่นิดนึง นะครับมาแล้วนะครับยอดล่าสุด
ครับ เท่าที่แม่ นกน้อยแจ้งรู้สึกว่าจะประมาณ 107,500 175,573 บาท18 สตางค์
ครับ
นะครับก็
18นะครับ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ FC ทั่วโลก
สวัสดีพี่วรีค่ะนะ
ท่านที่มีจิตศรัทธานะครับได้
พอดีเขานำป้ายมาติดไว้ตรงที่ย้อนแสงพอดีนะกล้องทุกกล้อง
ร่วมโอนเข้าบัญชีวัด โคกสมอ
ลุง
หมายเลขบัญชี
นะคะก็จะส่องไปก็จะมืดนะคะ
เราจะเริ่มเลยไหม
เริ่มเลยครับแต่
เริ่มพอดีเห็นแม่นกน้อย นะครับ
อ๋อ กำมาแล้วใช่ไหมครับ
ทำไว้แล้ว
เดี๋ยว แจ้งหมายเลขบัญชีนะครับให้กับ FC สายบุญที่กำลังอยากจะต่อยอด ช่วงสุดท้ายในวันนี้นะครับ หมายเลขบัญชีนะครับ 019 982 552 434 นะครับ
ธนาคารธกส.สาขาหนองตมนะครับ
ครับ ธนาคารธกส.สาขาหนองตมนะครับชื่อบัญชีวัดโคกสมอ
วัดโคกสมอ
นะครับ
ครับ
FC ท่านใดที่ดูไลฟ์สดอยู่สามารถที่จะต่อยอดได้ เดี๋ยวเราจะต่อยอดกับ คุณแม่นกน้อยมีชัยโยก่อนท่านแรกนะครับอ๋อ
มาก่อนนะครับมาก่อนนะครับ
ครับต่อ มาก่อนลงขันเลยนะครับ
รีบนะครับมาจากไกลรีบนิดนึงนะครับเดี๋ยวดูยอดก่อน
เดี๋ยวเราจะรีบไปแลกก่อน
คุณแม่นะครับวันธนา ฉัตร
พัทรพล
พัทร พลนะครับ ท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ ทำบุญร่วมกับลุงช้างประสนผักมา
เพราะผม
และก็ต่อยอด
จ้างไว้
คนแรกในครั้งนี้นะครับจำนวนนะครับ
10,000
10,000 ล้านบาทนะครับสา ธุ สาธุ สาธุอนุโมทามินะครับ และท่านต่อไปนะครับ คุณแม่ทิพวรรณนะครับต่อยอดมาอีก 10,000 ล้านบาทนะครับสาธุ
เริ่มต้นมา20,000แล้วครับ
สา ธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุสาธุสาธุค่ะ FC ฟังเสียงด้วยนะคะฟังเสียงเอาเนาะถ้า
ครับ เมื่อคืนนะครับเราได้นะครับขับร้องบทเพลงนะครับที่โรงแรม
มืดนะคะ
พิษณุโลก
พูดสวัสดีค่ะ
ออคิดนะครับได้เงินนะครับทั้งหมด 4,390 ล้านบาทนะครับสา
สา
ธุ อ้าว ชาวบ้านบ้านโคกสมอมารวมนะครับรวบรวมให้ถึง 5,000 ล้านบาทนะครับสาธุ สาธุสาธุอนุโมทามินะครับ ครับคุณแม่น้องน้อยนะครับได้ ปักที่ต้นกัน
โอ้นี่ไงไปเลยตรงนี้ก็ได้
ปักต้นกันไว้แล้วนะครับส่วนหนึ่งใช่ไหมครับแม่แจ้งจำนวนได้ไหมครับ ถึง 50,000 ไหมปักต้นกันผมว่าแม่ถึงแน่นอนนะครับแม่น้องน้อยซึ่งท่านเป็นสายบุญหลักนะครับที่ นำพาบุญครั้งนี้มาร่วมกับชาวบ้าน โคกสมอ
ครับ
นะครับท่านปักต้นกันก็น่าจะรวม 50,000 นั่นแหละแต่แม่ไม่พูดนะครับ
ครับ
แม่น้องน้อยพิชโยนะครับต่อยอดมาอีกนะครับ 10,000 ล้านบาทนะครับสาธุ สาธุสาธุอนุโมทามินะครับ ส่วนบริษัทมโนพงษ์ทรัพย์ป้าแตนเตรียมไว้ยังครับ รอสาธุอยู่ นะครับ ก็ โอ้ ชื่ออะไรครับ อ๋อน้องน็อตนะครับน้องน็อตซึ่งเป็น น้องที่ติดตามนะครับไปทุกที่ที่เห็นลุงช่างไปนะครับน้องมีความยินดีที่จะต่อยอด500 ล้านบาทนะครับสาธุ สาธุสาธุอนุโมทามินะครับ
สาธุ คุณพิราตรีชัยสาร
คุณแม่ราตรีชัยสารนะครับ มีความปรารถนาที่จะต่อยอด วัดโคกสมออีก 5,000 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ น้องอภัยแคลรี่ใช่ไหมครับจากอเมริกา แล้วก็ยายอ้อยมาแล้วชาแนลนะครับต่อยอดนะครับ วัดโคกสมอมาอีก 1,000 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ อันนี้เลยของใครเอ่ย อ๋อ อันนี้
คุณดานิตาคันธานนะครับ แล้วก็คุณอาริรัตน์นะครับฮันสันนะครับคุณจันฮันสันนะครับ อันนี้ฮันสันยอนใช่ไหม นะครับฝากต่อยอดมาผ่านอนุวัฒน์01 Channel มา500 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุ หนึ่งฤทัย Channel พร้อมด้วย FC ช่องหนึ่งฤทัย Channel ต่อยอด200 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุ ป้าแตน Channel มนโอม Channel ไทเกอร์โอมไลออนมนเอ้าโอยังไม่รวมใช่ไหม รวมทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับทั้ง4ช่องนะครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ มีช่องป้าแตน Channel มนโอม Channel ไทเกอร์โอมและไลออนมนนะครับต่อยอดอีก 2,000 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุ คุณสมรกันทวงศ์นะครับฝากต่อยอดผ่านสาวปานกกอกมา500 ล้านบาทคุณสุมัชยานะครับฝากต่อยอดผ่านสาวปานกกอกมา100 ล้านบาทคุณแม่สาครฝากต่อยอดผ่านสาวปานมา200 ล้านบาทสาวปานกกอกต่อยอดอีก มา200 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ แม่ดานะครับแม่ดา แฟมิลี่ไม่ได้มานะครับฝากต่อยอด100 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุเอ๊ะหรือจะทำบุญให้หมดเลยเดี๋ยว ของ พ่อฟื้นนะครับพ่อหมวดฟื้นและแม่คำใสนะครับท่านไม่ได้มาด้วยนะครับฝากต่อยอดอีก200 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุ สาธุนะครับ แอดมินทานตะวันนะครับแอดมินช่องป้าแตน Channel และมโน Channel ฝากต่อยอดมา500 ล้าน คุณพี่เล็กทำบุญให้คุณ ซันวาเตโล ซันวาโตเล ปาสเลโลนะครับต่อยอดวัดโคสมอมาอีก 1,000 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุ พี่แอนวลัยพรฝากต่อ ยอดผ่านพี่ลาวันชาแนลมา200 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุ พี่ลาวันชาแนล และลูกและ FC ในช่องต่อยอดอีก100 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุ ประมาณ20ท่านนะครับประมาณ20ท่านอ่านรวบเลยไหม นะครับประมาณ20ท่านนะครับที่เข้ามาผ่านเสือพาไปมานะครับคุณสุสาเฮลเลอร์นะครับคุณสุสาเฮลเลอร์นะครับต่อยอดผ่านเสือพาไปมา 3,000 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุคุณคอมีเดอะไวนะครับคุณคอมีเดอะไวนะครับต่อยอดผ่านเสือพาไปมา 1,000 ล้านบาทคุณพัชราวันกับมิสเตอร์รูโดฟโวเทลต่อยอดผ่านเสือพาไปมา500 ล้านบาทคุณวีรวรรณศรีภูวงศ์ต่อยอดผ่านเสือพาไปมาอีก300 ล้านบาทคุณสืบสิริต่อยอดอีก300 ล้านบาทคุณธันวาเพชรรัตน์ต่อยอดอีก100 ล้านบาทคุณธันวาเพชรรัตน์ต่อยอดอีก100 ล้าน3แล้วป่ะแต่เป็น200เนาะนะครับคุณอังคณามั่นแก่นต่อยอดมาอีก200 ล้านบาทนะครับคุณวันทิวาสิริเจริญรุ่งต่อยอดอีก100 ล้านบาทคุณกฤษณาอาทรต่อยอดมาอีก119 ล้านบาทแล้วก็คุณภูลสวัยนรสารต่อยอดอีก100 ล้านบาทคุณประภัยป่ามุกต่อยอดอีก100 ล้านบาททนายศักรินนามวงศ์ ฝากต่อยอดผ่านเสือมาอีก309 ล้านบาทคุณประวีนา พินกลางต่อยอดมาอีก100 ล้านบาทคุณสมพิษการจิตต่อยอดอีก200 ล้านบาทคุณอ้อมสมตะพร้อมด้วยครอบครัวต่อยอดอีก300 ล้านบาทคุณเพ็ญนภากลีบกลางต่อยอดอีก100 ล้านบาทเจปุ๊สำเพ็งต่อยอดมาอีก300 ล้านบาทคุณบุภา แว่นี่ อ่านผิดขออภัยนะครับฝากต่อยอดอีก100 ล้านบาทคุณสนธยานวลหินต่อยอดอีก100 ล้านบาทรวมทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นจำนวนเงิน 7,419 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุว่าไง ช่อง YouTube เสือพาไปต่อยอดให้ครบ 8,000 ล้านบาทเป็นจำนวนเงินที่เพิ่มเข้ามา581 ล้านบาทเป็น นับมา เหนื่อยไหมที่พูดเนี่ย ไม่เหนื่อยเนาะ นะครับรวมทั้งหมดทั้งสิ้น 8,000 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุ ครอบครัวคุณพี่ยุพินคลีเซอร์
อยู่ในช่วงของการต่อยอดนะคะ
พร้อมด้วยครอบครัวนะครับลูกสาวคุณ ฉัตรพิชยานะครับตต่อยอดวัดโคกสมอมาอีกผ่านอนุวัฒน์สุนทร
ป้าแมวสาธุสาธุ
Channel มา 3,500 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุ คุณนภานะครับ ไหน คุณศรีดาเปล่า อ๋อคุณนภานะครับทำบุญให้คุณแม่ศรีดามหาชัยนะครับ ผ่านป้าแตน Channel มา 1,000 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุ เสียโป๊บสามวิ หรือชื่อจริงนะครับคือน้องเวียนะครับฝากต่อยอดผ่านอิสระพลังมา400 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุ มีใครจะต่อยไหมครับทางด้านโน้น หมดหรือยังครับ
นาวาอากาศเอกหญิง
นาวาอากาศเอกหญิง
ที่ราศี
สุธิรา ศรีมงคลนะครับฝากต่อยอดผ่าน อนุวัฒน์01 Channel มา 1,000 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุ อ่ะอันนี้คุณอยากจะทำบุญด้วยนะทำบุญไป200 ล้านนะครับ200 ล้านบาทนะขอให้คืนกลับมา ช่วงสาธุสาธุสาธุ ขอคืนเยอะมากเลยทำบุญ200ขอ30 ล้าน ขอให้ฝันเป็นจริงเนาะ ครับ นายกิติศักดิ์ ทชีพันธ์นะครับฝากต่อยอดผ่านเสือพาไปมา100 ล้านบาทคุณพัทรศรีสมจิตฝากต่อยอดผ่านเสือพาไปมา200 ล้านบาทคุณธนพรเวชสวัสดิ์ฝากต่อยอดผ่านเสือพาไป159 ล้านบาทคุณสุดาวดีชมชื่นฝากต่อยอดเสือพาไปมาอีก500 ล้านบาทเป็นจำนวนเงินทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ959เสือพาไปเติมให้อีก41 ล้านเป็น
สาธุ
1,000 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุ
มีใครจะต่อยอดดีไหมคะคุณวิทยายกความดีให้ป้าแมวนะครับสาธุสาธุอะไรยกความดีให้ป้าแมวคืออะไรคะ
ต่อยอดที่วัดนะคะ ชื่อสมรักเผ่าภูรี และครอบครัวสมรักเผ่าภูรีหยิบค่ะ นามสกุลสามีคือหยิบค่ะ
สายตรงผ่านไลฟ์
เซนหยิบค่ะ สมรักเผ่าภูรี หยิบ พร้อมครอบครัวนะคะขอบคุณค่ะสาธุสาธุให้ทุกคน
ครับ ก็ได้ยินแล้วเนาะ นะครับ ก็ขอสาธุสาธุสาธุ กับ FC ที่ส่งคลิปเสียงมานะครับ 1,000 ล้านบาทนะครับขอให้ท่านคืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับ คุณแม่ขวัญฤทัย เหมือนเขียวนะครับต่อยอดผ่านอนุวัฒน์สุรินทร์ Channel มา200 ล้านบาทสาธุสาธุสาธุ เอาที่ถือนี่คือต่อยอดหมดทั้งหมดใช่ไหมพี่ อ๋อ พี่ผมใจเย็นใช่ไหมแต่พี่ไม่ช่วยพูดเลยนะ
ก็เลยให้ลุงพูดคนเดียว
โอเค
คุณตันหยงพิกุล นะครับขออนุญาตแลกตังค์นะครับ
คุณตันหยงพิกุลนะครับ คุณตันหยงพิกุลนะครับฝากต่อยอดผ่านอนุวัฒน์สุรินทร์ Channel มา500 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุ เหนื่อยไหมครับที่นั่งดูเหนื่อย คุณวารีโรเซนนาวเออร์ FC จากออสเตรียกรุงเวียนนานะครับฝากต่อยอดมา 3,000 ล้านบาทผ่านเสือพาไปมานะครับสาธุสาธุสาธุขอให้คืนกลับไปหาคุณวารีโรเซนนาวเออร์นะครับพร้อมด้วยครอบครัวร้อยเท่าพันเท่านะครับ
นะครับ ไปเรื่อยมีอีกไหมครับมีอีกไหม
รอพี่อยู่
มี
ครับสาธุสาธุสาธุ นางสาวพันออนคำภูนะครับฝากต่อยอด ผ่านพระอ๊อฟโกกอกมา100 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุ
มีอีกไหมครับ
มีไหมครับผ่านผู้อาชัยมีไหมครับ พี่ละวันหมดหรือยังครับ
จะเรียกเกม
ป้าไทยบ้านหมดหรือยังครับสาวปานหมดหรือยังครับ แอนเฟมิลี่หมดหรือยังครับปาแดง Channel ว่าไงครับหลับแล้ว ผมว่าเหนื่อยแล้วนะสภาพ คุณกำมลรัตน์ คุณเกตการ น้องกวินนะครับฝากต่อยอดผ่านผู้อาชัย Channel มา 1,500 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุ ทางนี้หมดเลยนะพี่ยังหาชื่อไม่เจอเลย โต ใครต่อไปอีกแม่ละโน สาธุเอาคนเดียวเลย อาปูผ่องย่าพา นะครับต่อยอดมาอีก 1,000 ล้านบาทนะครับไม่ได้มาขอให้ปูผ่องนะครับหายวันหายคืนนะครับให้แข็งแรงเดินกลับมาเดิน ได้ปกตินะปูผ่อง ฮะตาชาญยายสมควรเอาตาชาญก็มาบอกตาชาญยายสมควรก็มาครับฝากต่อยอด 1,000 ล้ ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับโอ้ยมาทั้งครอบครัวมาทั้งปู่ทั้งย่ามาทั้งตาทั้งยายลุงป้าน้าอามาด้วยน้าอามีฝากมาบ้างไหมน้ากับอา น้ากับอาหิวแสงอย่างเดียวเนาะ ไม่หิวบุญของเราเลย เจอไหมพี่ ยังไม่เจอ ครับ วันนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่า ภารกิจที่เราต่อยอด วันนี้นะครับจะทะลุ100,000 บาทหรือเปล่านะครับเท่าที่น่าจะไม่ต่ำกว่า 60,000 บาทขึ้นแล้วนะครับ คุณทองปานนะครับคุณทองปาน วอลเวิร์กนะครับวอลเวิร์กต่อยวอลเวิร์กต่อยใช่ไหม ฮะคนละท่านเหรอนึกว่ามาต่อยใคร นะครับเอา คุณทองปานทองไปมา200 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุ ได้นับกรรมการ นับเลยก็ได้นะครับกรรมการนะครับที่ผม ลงไปที่ขัน นะครับ
คุณณัฐพรสวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้กรรมการไปนับก่อนค่ะ
นะครับร่วมด้วยช่วยกันเนาะนะครับคณะกรรมการของวัดโคกสมอนะครับสามารถที่จะ หยิบปัจจัยในขันนะครับในขัน